สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราสรดี
กับผมนายหริรักษ์โสภาครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่
วัดโพนแพนครับ
เราจะมาทำอะไรกันคะพี่คิด
<laughs> ตอนนี้เราจะมาศึกษา ลงพื้นที่การ ทำเทียนของชุมชนคนทำเทียนในเขตวัดคุ้มวัดโพนแพนครับผม
ค่ะ จะเป็นยังไงเราติดตามไปดูกันได้เลยค่ะ เมื่อเราต้มขี้ผึ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขี้ผึ้งนี้มาวางบนพิมพ์เพื่ออัดลายค่ะ อันนี้จะเป็นลายอะไรคะ
ลายจันตั้ง
เป็นลายกระจันตั้งนะคะ
ครับ
บัดนี้ชาวอุบลเด้อแม่นทวนนา เทียนพรรษาเด้อแม่นแต่งเอ เสิร์ฟประเพณีเถิดผู้มีองค์ที่10เฮานา แห่งเอ๋ยทรงปีชาเด้อแม่นในด่าน การทหารทรงเป็นจอมหานกล้าสามสถาบันมันคงไหว พระองค์ไทยได้รักษา
ครับนี่นะครับก็จะเป็นต้นเทียนที่เวลาเรา ทำอุปกรณ์หรือรีดพิมพ์เทียนเสร็จแล้วแกะเสร็จแล้วเราก็จะมานำประดับมาที่ประดับที่โครงของต้นเทียนนะครับ ก็คือจะบอกเล่าเรื่องราวในพระพุทธประวัตินะครับผม เป็นประเภทติดพิมพ์ตอนนี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์นะครับผมก็จะมีพระอินทร์มีพระพรหมแล้วก็ผู้อัญเชิญเทวดา ขี่พาดลงพระพรหมตอนนี้ก็จะเป็นสัตว์ป่าในหิมพานต์นะครับผมเพื่อเพิ่มความงามและความวิจิตรในต้นเทียนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นรูป พญาครุฑนะครับผมด้านหน้าตอนนี้ด้านหน้าตอนนี้น่าจะเป็นเรื่อง เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงเสด็จดูประพาสในเขตเมืองนะครับผมแล้วพบเทวทูตทั้งสี่ นะครับผมตอนนี้ด้านหน้าก็จะเป็น น่าจะเป็น ตัว มกรนะครับผม เป็นตัวหัว ด้านหน้าตัวขบวนนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มติดพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับผมครับ
สำหรับกิจกรรมที่ได้ทำในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากสำหรับดิฉัน ซึ่งดิฉันเป็นคนพื้นที่อื่นได้เข้ามาศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานี ได้มาเห็นกิจกรรม ได้มาเห็น ภูมิปัญญาต่างๆ ประเพณีที่ตนเองไม่เคยเห็น อย่างเช่นการแห่เทียนพรรษานี่แหละค่ะ วันนี้ได้ลงพื้นที่ไปดูการต้มขี้ผึ้งและนำขี้ผึ้งไปตาก อีกทั้งยังได้ไปร่วมทำ อัดพิมพ์นะคะ ซึ่งอัดพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะนำพิมพ์นั้นมาแกะสลัก แล้วแกะสลักเสร็จแล้วเราก็นำไปติดเพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆ บนขบวนแห่เทียนค่ะ ซึ่งกิจกรรมแห่เทียนพรรษานะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 11 ถึง 17 กรกฎาคม อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนในจังหวัดอุบลราชธานี หรือบริเวณใกล้เคียงหรือจังหวัดอื่น ๆ เข้ามาเชิญชมเข้ามาเที่ยวศึกษานะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ